สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แม่อ้อยเข้าครัว ทำก๋วยเตี๋ยวปลาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวปลาแล้วก็มี ลูกชิ้นหมูค่ะ ลูกชิ้นหมูทำเองนะคะ น้ำซุปเข้มข้น หอมมากเลย ปลาตัวนี้เนื้อนุ่มมากเลยค่ะแต่ว่าจำชื่อไม่ได้แล้วจำชื่อไม่ได้ว่าเป็นปลาอะไร ส่วนผักนะคะผักวันนี้แม่อ้อยได้ โหระพาแล้วก็ผักสลัดค่ะ ผักสลัด อันนี้ผักสลัดปลูกเองค่ะปลูกเองอยู่หลังบ้าน แต่ว่ามันไม่โตค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนดินไม่ได้เปลี่ยนดิน โอเคค่ะไปค่ะกินกันเลยได้วุ้นเส้นค่ะได้เส้นวุ้นเส้น แม่อ้อยใส่มะนาวไปละ มะนาวไปแล้ว ใส่พริกเผา พริกเผาไม่ใส่เยอะค่ะเพราะว่าพริกเผาตัวนี้คือเผ็ดมาก พริกเผาตัวนี้จี๊ดจ๊าดมาก ชึบ แล้วก็ ปรุงด้วยนี่ค่ะซอสมะเขือเทศไปนิดนึง จะได้เพิ่มรสชาติแซ่บๆขึ้น มีกะปิด้วยค่ะ พริก โอเค ชิมกันสิ ชิมสิชิมสิ อ่ะเอานี้ออกละมาค่ะได้แล้วคน คนคนคนกินกัน หอมมากค่ะหอมมาก พริกเผาก็หอมพริกเผาซื้อมาค่ะ สุดยอด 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 Natcha มานั่งดูแม่กิน มาสวัสดีค่ะหน่อยแล้วลูกแล้ว สวัสดีค่ะ Natcha เพิ่งกินลาบหมูไปค่ะ กินลาบหมูไปคนเดียว เอาผักลง ชอบมาดูแม่กินค่ะ แม่กินเป็นตาแซ่บ หนูหวีผมหรือยังลูก หวีผมยังคะ
Mm-mm.
<laughs> ดูแลตัวเองสิลูก ตื่นเช้ามา กะปิ
Mama, can I try this? I haven't tried it yet.
หนูยังไม่ได้ try อะไรลูก
The apple.
อ้าว try ไปหลายรอบแล้วไม่ใช่เหรอ
Mm-mm. I tried strawberry, but not apple.
Try one.
Yay!
ลูกชิ้นหมูทำเองค่ะ โหระพา โหระพาปลูกที่หลังบ้านค่ะ เพิ่งได้มา <laughs> นี่ค่ะ เนื้อปลา ใส่กะปิไปด้วย ไม่แน่ใจว่าจะเสียงดังหรือเปล่านะคะ เพราะว่า <laughs> เปิดเครื่องล้างจานไว้ค่ะ กำลังล้างจาน อาจจะมีเสียงดังเข้ามานิดนึงนะคะ ซดน้ำ ทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ ซุปร้อนๆเลย
I look like a grandma.
อยากเป็นแกรนมาซะละ อยากเป็นยายซะละ
Can I have these glasses? <laughs>
เอาไปทำไมอ่ะ ใส่แล้วเวียนหัวหนูก็อยากได้เหรอคะ
มันไม่เวียนหัว มันไม่เวียนหัว
แน่ใจ ใส่แว่นมันก็เคืองดิลูกใครจะอยากใส่ อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก ลองพริกดิ
I'm hungry.
โอ้ Oh my god ออกหูเลยค่ะ <laughs> นัชชากินข้าวไปแล้ว เห็นแม่กินแล้วก็หิว ปลา ว้ายเผ็ดมาก
Mama, do you have any hot cocoa?
เผ็ดติดลิ้นเลยค่ะ พริกเนี่ย ไปเอานม <laughs> นม เดี๋ยว <laughs> นั่งพักทำใจก่อนค่ะ พริกอะไร เผ็ดมาก อะไร
Chicken and rice.
หืม
I don't know what I should eat.
อ้าวหนูอยากกินอะไรลูก
Scrambled eggs.
พริกไม่กินละ เป็นนม <clears throat> ถั่วเหลืองค่ะ แม่อ้อยกิน แม่ก็อ้อยกินนมวัวไม่ได้ กินแล้วจะปวดท้องมีอาการเลยค่ะ ไปหาหมอ คุณหมอก็เลยบอกว่าเป็นกินพวกเดลี่ไม่ได้ที่มีส่วนผสมของนมพวกนี้ค่ะ กินไม่ได้
I'm making noodles.
Making noodles.
I want to eat noodles like you.
<laughs>
So I'm making my own noodles.
ได้เอาตัวนั้นเหรอลูกนั่นไงน้ำซุปแม่เหลืออยู่ หนูก็เอาไก่ noodles หนูลงไปเลยค่ะ มาม่าหนูลงไปเลย
Okay, I'm also making eggs.
เปิดเตาได้อยู่ใช่ไหมคะ
Uh-huh.
เปิดเตา หนูเอาหม้อเดียวแม่เลยอ่ะลูก หม้อที่แม่ทำน้ำซุป
Uh-oh. Is that Daddy?
เออ ไปค่ะ เปิดประตู daddy มาแล้ว แม่ล็อกประตูลืม
Daddy, is it supposed to be that temperature?
Yes. Well, no. What are you doing?
Noodles.
She gonna make noodles.
She's got like this much water in there.
Oh, no.
It's not.
Ah, put more water.
Yeah, no.
Maybe more. That's my noodle soup.
It might be better to have a different burner too. So you want the water to go to the top of the noodle, at least.
Me?
ตอนนี้บ่ายโมงค่ะ บ่ายโมง สามีเลิกงานแล้ว
So you should really wait until the water boils before you put it in, but it's okay if you don't.
Oh.
So here you want to keep it to the edge because otherwise if you put it over here, that heat is going to heat this up and then it's going to burn your hands.
Hmm.
It's going to tortillas. So you're just going to have to wait now, and it's going to take a long time.
Yeah, and then I have stuff to do like science.
Science, yeah, we don't do a science thing.
Uh-huh.
You going to put that in there?
The eggs?
Yeah, not yet.
Not yet.
No, I'm asking you, are you going to put it in there?
Yeah. Yeah.
I wasn't saying put it in there.
I was like, someone's gonna put it in there.
ยังไม่หายเผ็ดเลยนะคะพริกเม็ดนั้น
Try and see if you can contact Talia today.
I almost
Tell her I'm calling.
have to contact her.
Hmm?
I almost said I have to contact
She just texted Talia hours ago
I did?
on the game.
Oh yeah. Well, I did just text her on the game.
I did. <laughs> You forgot what you did.
I was like, I did. We need to do science.
บางครั้งก็ต้มน้ำซุปเองนะคะทำก๋วยเตี๋ยว บางวันก็ ซื้อแบบสำเร็จมาเลยค่ะ อร่อยเหมือนกัน หนูเอาลูกชิ้นไหมคะ
เอาค่ะ
นี่ อ่ะมันจะเผ็ดไหมล่ะ
Okay, if it is, I'm just gonna run to the water.
หนูจะร้องไห้แม่ ไม่เผ็ดหรอก กินได้อยู่แล้ว
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดโอเคมันกินได้เดี๋ยวมาเอาอีกคำนี้ต่อ เอาไว้ข้างนอกให้ <laughs> ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด <laughs> สรุปคือเผ็ดหรือไม่เผ็ด ไม่เผ็ดทำไมตาโต เอาเนื้อปลาไหมคะ เอาปลาไหม
ไม่หรอกค่ะ
ไม่เผ็ด สดน้ำ บอกไม่เผ็ดไหมฮะ Daddy, you want some food?
Oh, it's never gonna. Here, I forgot to tell you.
You want some?
Nope.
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 เมื่อคืนทำลาบหมูค่ะ มีเหลือเก็บไว้ในตู้เย็น
I didn't spill it.
สามีกับลูกอุ่นลาบหมูกิน เอามาค่ะ
No, I'm getting up. It's spicy.
ลูกชิ้นอะไรจะมาเผ็ด
It's not that, it's the water.
แม่ก็ไม่ได้เอาน้ำซุปให้หนูได้หรอ จะเผ็ดอะไร ไปแล้วค่ะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ดาดีสวัสดีครับ <laughs> ปากไม่ว่าง ปากคาบช้อนอยู่ <laughs>